อาหารมื้อแรก ในไทเป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไต้หวันนะคะ ที่เมืองไทเปแล้วก็นิวไทเปนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถมาที่สนามบินดอนเมือง ขับรถมาเอง แต่ว่าจะใช้บริการรับฝากรถของ Valet Parking ก็คือเอาไปฝากไว้ที่สนามบินเลย แล้วก็เขาจะเอารถเราไปเก็บให้ วันไหนที่เรากลับมาก็โทรมาบอกเวลาเขา แล้วเขาก็จะเอามาเอารถมาส่งให้ที่สนามบิน โดยสถานที่รับส่งรถเนี่ย ก็คือตรง terminal terminal หนึ่งเลย คือผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเลย สะดวกสบายมากนะคะ นี่ อาคารผู้โดยสารอยู่ตรงนี้ เรามาจอดรถต่อท้ายเขาเลย แล้วก็เดิน เดินมาที่ตรงก่อนถึงทางเข้า ของอาคารหนึ่งช่องที่หนึ่งนะคะ ตรงซ้ายมือนี้ โดยวันนี้เที่ยวบินที่เราบินมาที่ไต้หวันก็คือ เอฟ ดี สองสามศูนย์ ของสายการบินแอร์เอเชียเกตยี่สิบสองนะคะ บินตอน เจ็ดโมงยี่สิบ ถึงไทเปสนามบินเถาหยวน ตอน สิบสองจุดสองศูนย์ น เวลาของไต้หวัน แต่ที่ไทยก็คือ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ น ไต้หวันจะเร็วกว่าเรา หนึ่งชั่วโมง อ่า อันนี้ก็ที่นั่งนะคะ ขาเราสั้น ก็เลยสะดวก ขาไม่ติดกับพนักเก้าอี้ด้านหน้า ยาหอม ยาลม ยาดม ยาหม่อง เอาไว้ให้ครบ ยาแก้ปวด ยาพารานะคะ ยาแก้แพ้ ยาสามัญประจำบ้านทั่วไป พกไปสักหนึ่งชุด ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินเถาหยวนแล้ว
เดินตรงไปเลยนะคะ ตามป้ายเลยคำว่า Arrival อืม
ผ่านตม.มานะคะ ก็มาที่ อ่า Lucky Land มาลุ้นเป็นผู้โชคดี แต่งวดนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลย อ่า ลงบันไดเลื่อนมาเพื่อที่จะไปหาซื้อบัตร Easy Card ที่เป็นรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักที่ด้านล่างนะคะ
สรุปแล้วไปหา Easy Card ไม่มีลายน่ารักน่ารักนะคะ ก็เลยได้อาหารที่เซเว่นมา อืม แต่น้ำ อืม เดี๋ยวค่อยไปหาในเมือง อืม อาหารมื้อแรก ในไทเป มาจุดตรงนี้นะคะ จะมีซิมขายเนาะ แล้วก็มี อ่ารถบัสเข้าเมืองมีแท็กซี่ แล้วก็เป็นเส้น เอ็ม อาร์ ที ที่เราจะไปนะคะ
โดยซิมการ์ดนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้ซื้อจากประเทศไทยก็ไปซื้อที่โน่นได้เลยที่สนามบินมีให้บริการ สามร้อย ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ส่วนของเราเราใช้บริการซิมของ เอ เอส ก็คือใส่ซิมแต่ประเทศไทยเลย แล้วก็ไปถึงโน่นก็ เปิดโรมมิ่งแล้วก็ใช้บริการได้ตั้งแต่ตอนที่ เครื่องลงได้เลยเหมือนกัน
ก่อนถึง เอ็ม อาร์ ที นะคะ มันจะมีร้าน Easy Card อยู่ร้านหนึ่งเข้ามาดูด้านในกัน ได้ไอ้อ้วนมาแล้ว นี่ผ่านด้วยอ่ะ น่ารักมาก ไป สถานีต่อไป แช่อยู่ที่สนามบินนานมาก เดี๋ยวต้องหา อ๋อ นี่นี่ทางลงไปไทเป เดี๋ยวก่อนนะ อ่า โอเค ไทเปแพลตฟอร์มนี้
行李提好，头天扶梯时节爱起好，路爱打好势，
อ่ะ นี่ทีนี้เอ่อ เราก็จะดูตามป้ายเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกไว้เนาะ อ่ะถ้าเกิดเราการเดินทางของเราก็จะเป็นลักษณะที่ว่าดูป้ายเอา อ่าไทเป Main Station นี่ตรงนี้ เราก็อยู่แพลตฟอร์มที่สอง รถไปพอดี Express อ่ะ รอเที่ยวต่อไป
บอกคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือบัตรเติมเงินในรูปแบบของการ์ตูน ชื่อ บัตรเติมเงินแบบ iPass ซื้อที่ ร้านในสนามบิน เถาหยวนนะคะ แล้วก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ ที่เคาน์เตอร์ขายบัตร เติมเงินให้ได้ อันนี้เติมเงินไป หนึ่งพัน ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยเราสามารถจะไปเติมเงินเองที่ตู้เติมเงิน ในสถานีก็ได้นะคะ แต่ที่ร้านเขาแนะนำมาว่าให้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเติมเงินให้ก่อน แล้วค่อยไปที่ตู้เติมเงิน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเติมเงินกันนะคะ มันมีภาษาไทยให้เลือกด้วยนี่ ตรงนี้ แล้วก็กดเติมเงิน
กรุณาวางบัตร ณบริเวณจุดที่กำหนด
อ่า นี่แล้วก็เอา
บนเครื่องอ่านบัตร
บัตรของเราไปเติม
กรุณาสอดธนบัตรหรือหยอดเหรียญ
นี่ อ่า มันก็จะเหลืออยู่แปดร้อยห้าสิบ
เมื่อหยอดเงินเสร็จแล้วโปรดเลือกถัดไป
อ่า อ่า หยอดเหรียญ หยอดเหรียญไปแล้ว อ่า จำนวนเงินที่ใส่ หนึ่งร้อยบาท ถัดไปให้กดถัดไป อ่า
กำลังดำเนิน
กำลังดำเนินการ
เติมเงินสำเร็จ กรุณารับบัตรคืน
อ่า อันนี้เสร็จแล้ว กรุณารับบัตรคืน อ่ะ โอเค เหลือ เก้าร้อยห้าสิบบาท ไอ้ เติมเงินในบัตรที่นี่ก็จะง่ายกว่าที่คิดนะคะ
อันนี้นะคะเป็นป้ายบอกรถ ที่จะมาก็คือธรรมดาก็คือจอดหลายป้าย สิบสี่จุดห้าสอง แล้วก็ Express ก็จะเป็น สิบสี่จุดห้าแปด น.อันนี้นะคะคือ เอ็ม อาร์ ที เถาหยวนนะคะ จะไม่เกี่ยวกับ เอ็ม อาร์ ที ที่ใช้อยู่ในเมืองนะคะ ค่าบริการจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน ขาไปขากลับก็จะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน นะคะ สะดวกทางไหนไปทางนั้นเลย ใครสะดวกแท็กซี่มาหลายคนหารกันก็ได้ นั่งรถบัสก็ได้นะคะ แต่เราสะดวกทางนี้เพราะว่าที่พักของเราเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณไทเป Main Station ก็คือสถานีปลายทางที่เราจะไปในวันนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะ จบ คลิป ที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าค่ะ